สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะเป็นวันสำคัญเลย เป็นวันที่หนึ่งที่เขาจะแจกเงินดิจิตอลกัน อย่างที่หนึ่งเลยนะครับผม ทุกคนต้องโหลดแอปพลิเคชัน บางคนอาจจะรู้แต่บางคนอาจไม่รู้นะครับ เราต้องโหลดแอปพลิเคชันของ รัฐบาลก็คือ เว็บตรงนี้เลย ผมมาขึ้นได้เลยนะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ ฝั่งนี้นะ ขึ้นฝั่งนี้นะ นี่ ไปหาโหลดมา ชื่อแอปพลิเคชันนี่คือเว็บไอแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ รัฐนะ รัฐบาลนะ ทางรัฐบาลนะ รัฐเฉยๆ โหลดมานะครับ มันมีครั้งของ Android แล้วก็ของ iOS เนาะ ก็โหลดมา มาเข้าเรื่องเลย พอเราโหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหม อย่างแรกเลย เราต้องเข้าสู่ระบบ เราต้องเข้าสู่ระบบก็คือสมัครเข้าไปในแอปทางรัฐนั่นแหละ เข้าสู่ระบบตามขั้นตอนเลย ก็คือเราต้องเข้าไปตรงที่เขากรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างนะตามภาพเลยนะครับ ก็คือสมัครสมาชิก เราเข้าสมัครสมาชิก แล้วก็ ทำตามขั้นตอนที่เขาให้เลย ก็คือให้ผมดูก่อน เขาก็ให้สมัครผ่านบัตรประชาชนนะ กดปุ่มสมัครด้วยบัตรประชาชนบนแอปพลิเคชันรัฐทางรัฐที่เดียว โอเค แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือปัดเลื่อนให้ถึงสุดเลยก็คือเป็นขั้นตอนต่างๆเนาะ แล้วกดยืนยันแล้วก็ยอมรับนะครับ ต่อไปก็คือการถ่ายรูปบัตรประชาชนของเราเนาะ ถ่ายรูปบัตรประชาชนของเราให้ชัดนะ ตรงกรอบของมันนะ ตรงกรอบของมัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือกรอกข้อมูลของคุณเองของทุกคนนะครับ กรอกเข้าไปตามบัตรประชาชนเลย กรอกให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็กดยืนยันตัวตน อันนี้ผมก็รวดลัดหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกละ การเข้าระบบอาจ จะแบบว่าคนเข้าเยอะเนาะ อาจจะกดเข้าสมัครยากหน่อยนะทุกคน ต้องทำใจนะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการสแกนหน้าเรา ไปอยู่ที่สว่างๆนะครับ แล้วก็เปิดหน้าผาก แล้วก็ ให้เขาสแกนกระพริบตานะครับ ถึงจะผ่านนะ อันนี้ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการกำหนด ชื่อบัญชีผู้ใช้และก็รหัสผ่านครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายละ ขั้นตอนสุดท้ายละ พอเราทำขั้นตอนทุกอย่างเสร็จแล้วนะ ขั้นตอนทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็จะเป็นวันนี้วันที่ 1 สิงหาที่รัฐบาลเขาบอกว่าจะแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนาะ แล้วก็ผมก็มีวิธีการเข้าไปเนาะ อันนี้เป็นวิธีการของผมนะ ก็คือพอเราเข้าไปในหน้าของทางรัฐเนาะ แอปทางรัฐปุ๊บ เราสมัครเสร็จหมดแล้ว เป็นสมาชิกหมดแล้ว เราเข้าสมาชิกเรียบร้อย ตามรหัสผ่านของเรา เข้ามาหน้านี้ปุ๊บ มันมีให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเนี่ย โครงการเติมเงิน 10,000 บาทเนี่ย เราก็กดรับสิทธิ์เนาะ กดเข้าไป ผมก็กดเข้าไปละ ตามคลิปเลย มันก็จะช้าหน่อย เพราะว่าคนเล่นเยอะ คนเข้าโปรแกรมเยอะ ช่วงนี้นะ มันก็จะโหลดข้อมูล โหลดข้อมูลไป แอบนานนะเนี่ย คนเล่นเยอะไงนะแล้วเราก็ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา พอเข้าได้แล้วเนาะ มันจะมีแบบข้อกำหนดของผู้ เติมเงิน 10,000 บาทนะ ก็หลักเกณฑ์ของเขากลุ่มประชาชน ผู้อยู่ในทะเบียนบ้าน สัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป ไม่เป็นผู้รายได้ นั่นแหละ แล้วก็ห้าไม่ ตามขั้นตอนเลย อ่านไป <laughs> ไม่ ผมไม่อ่านเลย เลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไปเรื่อยๆ จนถึงแบบไออันสุดท้ายเลย แล้วก็กดยืนยันไป แล้วก็อันนี้ก็เป็นนโยบายส่วนตัวเนาะ แล้วก็กดยอมรับ กดยอมรับ แล้วก็กดถัดไป ก็หมุนไป อันนี้ก็หน้าแรก อ้าว ก็คือรับข้อมูลของเราตัวลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ้า ค้างหน้านี้ทำยังไงดี ไอ้ผมก็ไปไหนไม่ได้เนาะ ผมก็เลยกดกากบาทออกเลย ผมก็ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ เพราะว่ามันค้างแล้วมันไม่ไปไหนเลยนะครับทุกคน มันค้างหน้านี้ อ่ะรอดูสักพักหนึ่ง ไม่ไปไหนเลย นั่นน่ะ ค้างนานมากครับทุกคน ค้างแบบ อันนี้เลยเดี๋ยวผมกอ แล้วก็ ผมทนไม่ไหวผมก็เลยกดกากบาทออก เข้ามาหน้านี้ก่อน แล้วก็ตรวจผล มันบอกตรวจผลสิทธิ์เลย ผมก็กดเข้าไป ตรวจสอบผล กดเข้าไปว่าเป็นยังไง เพราะมันค้างหน้าเมื่อกี้มันไป เอ้า อยู่ๆผมเด้งมาขั้นที่3เลย เรากำลังตรวจสอบสิทธิ์ของท่านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อ้าวละถึงหน้า3แล้วเขากำลังตรวจสอบเราอยู่ ผมก็อ้าวค้างหน้านี้อีกละ ก็เลยกลับออกไปใหม่ แล้วลอง แล้วมันมีหน้าขึ้นมาก็คืออยู่ในระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์เนาะ สีแดงๆนะครับ แล้วผมก็กดเข้าไปต่อ รอโหลดอีกสักแป๊บหนึ่ง ขออภัยไม่สะดวก เอาใหม่ เอาใหม่ ระบบล่มนิดนึง กดตรวจสอบสถานะอีกรอบหนึ่ง เข้าไปดูว่าเป็นยังไง เหมือนเดิม หมดละทุกคน ก็คือ มันค้างตรงที่ ขั้นที่3คือกำลังตรวจสอบ ประวัติตรวจสอบของเราอยู่เนาะ ข้อมูลของเราอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าได้หรือยัง ได้ยังไง จะได้ยังไงเนาะ แล้วก็ ก็ทำตามวิธีของผมนะครับ ทำตามจนถึงวิธีนี้แหละก็คงค้างกันหลายๆคน ตอนนี้ก็คงรออัปเดตก่อน อยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รอเขาตรวจสอบไปก่อน เราก็ยื่นสมัครยื่นข้อมูลไปตามขั้นตอนนี้แหละครับผม แล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกให้อีกทีนึงนะครับ ว่าได้เงินหรือไม่ได้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็สมัครผ่านนะ เพราะว่ามันเข้าระบบยากเหลือเกิน คนใช้เยอะนะ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ มีอะไรผมอัปเดตมานะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย